วันนี้นะครับแม็กเอารถ Ford Ranger XLS นะครับมาใส่ช่วงล่างนะครับ ปรับยกสูงนะครับ แล้วก็ใส่สตัดปรับเกลียวของ Profender นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นตัว sub tank นะครับ อันนี้เป็นเซ็ตยกเลย เซ็ตยกที่ให้ลูกค้านะครับ จะเป็นเซ็ตยกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่เซ็ตยกที่ยกเฉยๆนะครับ จะมีออปชันเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวแม็กพาไปดูเลย นี่นะครับคืออุปกรณ์ที่แต่งเพื่อยกสูงช่วงล่างนะครับ จะเป็นชุด Profender เลย Profender ตัวนี้นะครับ คู่หน้าเป็นสตัดปรับเกลียวนะครับ อันนี้ปรับระดับความนุ่มได้ และในส่วนของสีแดงอันนี้นะครับ ก็คือโช้คหลังที่เป็นตัว sub tank นะครับ ก็จะอยู่ด้านหลัง อันนี้เป็นเซตของเขาเลย ลูกค้าที่จะยกสูงนะครับแม็กก็จะแนะนำเป็นออปชันพวกนี้เลยนะครับ อย่างเช่นการปรับปีกนกปรับองศาพวกนี้ด้วย ปีกนกปรับองศาพวกนี้เพราะว่าเรายกสูงขึ้นนะครับปีกนกก็จะใหญ่ขึ้นด้วยจะไม่เหมือนของเดิม เพราะว่าการยกมันจะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วอันนี้เป็นเซตรองท้ายนะครับ อันนี้จะอยู่ในช่วงหลัง แล้วก็อันนี้นะครับเป็นสารอันนี้เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวเจ็บของด้านหลังเลย ขนาดอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับอันนี้สวัสดีครับผมแม็กนะครับแม็กเป็นเซลล์อยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้แม็กจะมารีวิวรถ Ford Ranger XLS พร้อมชุดแต่งรอบคัน Hamer ทั้งคันเลยนะครับ ทั้งกันชนหน้าเหล็ก กันชนท้ายเหล็กนะครับ แล้วก็กันกระแทกด้านล่างเป็นเหล็กอีกนะครับ คันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับสำหรับ Ford Ranger XLS รุ่น 6 สปีดนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซล เป็นรุ่นเริ่มต้นของเกียร์อัตโนมัติก็จะมาที่รุ่นนี้เลย แล้วก็มีทั้ง 4 ประตูแล้วก็ Open Cab ด้วย คันนี้นะครับราคา 899,000 บาท ไม่รวมชุดแต่งรอบคันที่แต่งเข้าไปนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%ลูกค้าสามารถจัดโปร 0% ได้เลยนะครับ เพียงดาวน์แค่ 25%ก็จะรับโปรโมชั่นผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยไปเลย เอาละครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถซื้อขายกับแม็กได้เลยสำหรับรถรุ่น Ford นะครับ วันนี้แม็กต้องขออนุญาตพารีวิวกับขออนุญาตพาไปชมครับ Ford Ranger XLS สีแดงคันนี้แต่งเป็นลายม้าแดงจัดเต็มช่วงล่าง Profender ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลย นี่นะครับ Ford Ranger XLS นะครับ เป็นกระบะ 4 ประตู เกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซล เกียร์ 6 สปีด เป็นแบบ single turbo นะครับ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร รุ่นนี้ออกรถขาดตลาดด้วยลูกค้าซื้อจัดหนักเลยนะครับสำหรับ Ford Ranger XLS นะครับ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาท มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%ด้วย แต่ว่ายังไม่รวมราคาชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งที่แต่งกับคันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามา เอาส่วนลดเพิ่มเติมเข้าไปด้วย ก็ออกคนละครึ่งกับลูกค้าเลย นี่นะครับกันชนด้านหน้าเป็น Hamer ด้วย พร้อมชุดเหล็กด้านล่างเป็นสีแดงของ Hamer เช่นกัน มีห่วงลากจูง สำหรับด้านหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง จัดเต็มทุกจุดเลยนะครับ Hamer อันนี้นะครับเป็นกันชนเหล็กเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น King Series รุ่นใหม่ มีไฟสปอตไลท์ด้านหน้า 2 ดวง 2 ฝั่งเลย มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาครบเลยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะทำมาใน รุ่นที่มีเซ็นเซอร์เขาจะรองรับด้วย แต่รุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะได้ตัวเซ็นเซอร์ไปด้วยเผื่อใช้งานนะครับ กระจังหน้า FORD สีแดงมีไฟสีขาวบริเวณตรงกลาง เลือกมาเข้ากับสกู๊ปทรงฟิตรูปม้าสีแดงแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับ รูปทรง C-clamp เป็นไฟ LED ด้านใน เป็นหลอดให้แสงสว่างสีขาว มีไฟเลี้ยวเป็นสีเหลืองด้านในด้วยนะครับ เป็น LED เช่นกัน จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ช่วงล่างเป็น Profender strut แบบ8ระดับ monotube นะครับ แล้วก็ช่วงหลังแบบ sub tank เป็นโช้คนะครับ monotube รุ่นนี้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ จะได้ตัว ด้านในมีปีกนกปรับองศาด้วย เพิ่มเติมเข้าไป ลูกค้ายก 2 นิ้วนะครับคันนี้ปรับปีกนกนะครับ เปลี่ยนไม้ sway bar ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็น sub tank ติดตั้งตรงนี้เลย ตรงบริเวณอกกันกระแทกด้านล่างเลยนะครับของ Hamer ล้อเป็นรุ่น A Vampire นะครับ ขนาด 20 นิ้ว Offset -5 ใส่ยาง Cross Leader ยางแต่ละท่านก็เลือกไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ใส่ยางขนาด 33คูณ12.50 เลย ขนาดยางนะครับ 20 นิ้ว รัดมากับล้อเลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับจะมีดิสเบรกเดิมจากโรงงาน ตัดกับสีล้อเลยนะครับ ล้อก็เป็นสีดำเงา มีออฟเซ็ต-5ด้วย คันนี้ด้านหน้าไม่มีการกินหน้ายางแล้วนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กแล้ว บันไดข้างของ Hamer นะครับ ชุด King Series เลย เป็นเหล็กนะครับ มีไฟบริเวณตรงกลางสะท้อนแสงได้ด้วย อันนี้ก็จะเปลี่ยนอันเก่าออกนะครับ อันนี้ใส่แบบเป็นชุดเหล็กเลย เบ้ารองมือจับติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีคิ้วกันสาด แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ภายในเป็นฟิล์มขนาด 40 รอบคันเลยนะครับ ก็จะให้มุมแบบนี้เลย เวลามองเข้าไปก็ยังมีความเป็น VIP อยู่ด้วย เบ้ารองมือจับเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็สติกเกอร์สีม้าแดงแบบนี้เลย อะคริลิกคำว่าเทอร์โบยังอยู่นะครับ เป็นรถในสต็อกคันนี้ จัดชุดแต่งให้เต็มเลยนะครับ อะคริลิกเป็นสีเงินด้วย ในรุ่น 2023 ยังเป็นตัวนี้นะครับ ถ้ารถในสต็อกเราจะมีส่วนลดเยอะกว่า ในรถใหม่นะครับ roll bar ของ Hamer เช่นกันเป็นแบบแขนยาวนะครับ ชุด King Series ก็จะจัดเซตนี้ให้เลย เป็นแบบ 2 ชั้นด้วย มีไฟตรงกลางนะครับ ไฟถอย มีไฟเบรกสีแดงบริเวณคำว่า Hamer ด้วย ไฟท้ายเพิ่มเติมเป็นไฟ LED แบบ full นะครับ เดิมๆจะเป็นไฟแบบหลอดไส้ฮาโลเจน อันนี้เพิ่มเติมเป็นไฟ LED คาดหลังเว้ากลางโลโก้ Ford เป็นสีแดง แล้วก็โลโก้ Ford มีกล้องหลัง บริเวณเบ้ามือจับมีไฟเบรกจุดที่ 3 นะครับ เป็นแบบสีดำด้านด้วย ไม่ลื่นนะครับ อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ เป็นสีแดง แล้วก็กันชนท้ายแบบเต็มออปชั่นเลยนะครับ ก็คือมีห่วงลากจูงโอเมก้า2ห่วงนะครับ แล้วก็จะมีหัวลูกบอลด้วย เป็นสีเงินเลยนะครับ แล้วก็มีไฟท้ายบริเวณตรงกันชนท้ายด้วยนะครับ เป็นไฟถอยหลัง แล้วก็มีรูเซ็นเซอร์รองรับกับรถที่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย คันนี้นะครับก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับ Ford XLS คันที่แต่งมาในหลาย ๆ เดือนนะครับ ก็คันนี้จัดเต็มสุดเลย ยังไงนะครับแม็กฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของแม็กไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจจะซื้อรถ Ford นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามกับแม็กได้เลยนะครับแม็กมีโปรโมชั่นหลายแบบ แล้วก็มาปรึกษากัน วันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ